ไอ้มอนสาวน้อยเหรอ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้มาถึงงานแล้วนะคะ
ดึงลงมาตบหนาห่าน
มื้อนี้แสดงอยู่ พระธาตุจำลองนะคะ พระธาตุจำลองอยู่
สวัสดีเบาเด้อ
ห้วยเม็กกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้มาถึงงาน ตอนนี้อยู่หลังเวทีจ้าอยู่หลังเวที เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิงหลังเวทีเฮานะคะ ว่ามีผู้ใดมาฮอดแน่แล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิงค่ะ อันนี้ค่ะ คือ ด้านหลังเวทีของเรานะคะ อันนี้แม่ไฝก็มาถึงแล้วค่ะ แม่ไฝมาถึงแล้ว เดี๋ยวสิพายางพี่น้องยางเลาะเบิงหลังเวที อันนี้พระเอกคำแคนนะคะ พี่ตู่ก็มาถึงแล้ว อันนี้ก็พระเอกเตยพระเอกเตยจะก่อนนะเอาเร็วๆ
น้องไปเที่ยวสงกรานต์ที่แก่งสะพือ
เห็นว่าได้คู่เพลงดีสนุกว่าแบบซ้อมแบบโอ้ยอ่อนซ่อนหลาย
ห่อนครับพี่น้อง
ล่ำกับมวลขึ้นหลายเติบ อ่ะลูกสาวสักก่อนสิ
พี่หนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
น้องเจนนี่นะคะ
อันนี้หนูหายใช่ไหมถ้าหนูมาใส่ของเขามันไม่อ้อมเอวหนูเหรอ
จะก่อนเนี่ยจะก่อน
อ้าวฮานี่เลิกมาแล้วสั้นจรเจียนท่าสวย
<laughs>
เมคาร่าหลอด
ชุดใหม่พระเอกแม็กนะคะ
ง่าย
ชุดใหม่พระเอกแม็ก ตอนซ่อนพระเอกเพิ่นตัดสุด น้องไม่มาค่ะมานี่ไม่มา อีหยังเนี่ย ถ้าได้ฮอดฉากอยู่จงอางอยู่
ต่อไม่ตาแม่
นี่พระเอกเราก็มาถึงงานแล้วนะคะ พระเอกเสกนะคะ ครับครับ อันนี้กำลังเสียบขน เตรียมความพร้อมค่ะ มาแรง ห่อนคักเนาะค่ะห่อน บ่ห่อนได้ซื้อเอาพร้อมมื้อแรงก็สิรอดบ่รอดเฮา อีหลี มื้อแรงก็สิรอดบ่รอด
รอดเนี่ย มันบ่มีคน
เอาแม่มานั่งเป็นตาน เมื่อยแห้งแท้ห่อนบ่ เอาเนาะแดดหัวก็ลง อันนี้พระเอกนะคะ พระเอกน้อยหนาน้อยพร้อม
หนาน้อยหนาน้อยเนาะ
พระเอกน้อยหนาน้อยว้าวได้ยินว่ามันมีเต็นท์ใหม่เข้ามาหลังเวทีนะคะ ต้องไปจอบเบิง แต่ว่าอยากหูเสือเต็นท์ไปโอ้นี่ โอ้แล้ว คำแคนเต็นท์พระเอกคำแคนแต่ว่าคนอยู่เต็นท์หมอลำ มีแอร์ด้วยนะคะว้าว
เขียนคอนเทนต์อย่างนั้นหล่อน
พระเอกวายโย อันนี้ว้าว
สวัสดีครับ
แล้วก็หนี
อันนี้เนียน
นางเอกสาวผู้มีตาหมองใหญ่
ว้าวฟ้าใส ฟ้าใสอ่อนมานางเอกสาวผู้มีตะหมองใหญ่ๆว่าซั่นเนาะ
นางเอกพระเอกหนุ่มผู้หัวโหลก
โอ้ก็ไม่ให้กูดีๆนะ
ยูเลีย
ๆน้องหยก
สวัสดีค่ะ
โยกอ๋อไม่ใช่
นางเอกสาว ลูกครึ่งออสเตรเลียน้องยูเลียนะ
<laughs> แดนกิมจีแพ้ด้วยค่ะแดนกิมจีแพ้ค่ะ
ลูกครึ่ง ออสเตรเลีย
แพ้ออสเตรเลียค่ะ
ลูกครึ่งด้วยกันค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสาวญี่ปุ่นจริงๆแล้วนะคะวันนี้คือแห้ง จนมาเอากระโปรงไม่แม่ใส่
เอากระโปรงโรงเรียนอนุบาลมาใส่
แล้วจะเป็นสาวเวียดนามได้ป่ะเนี่ยคะใส่กระโปรงแล้ว บ่แม่นสาวอัน
เบิร์ดไป
เอาไม้ดูเต้นไม้ดูหันมาเต้นไหม
สินค้าเบิร์ดไป
เป็นตาฮักตาแพง
อายา
ฮะ
ขอสมัคร
เหลือให้เธอห่อหนึ่งพอดี
เฉพาะที่ออเดอร์ใช่ไหม
ใช่เฉพาะออเดอร์พี่ออเดอร์
แหนมเนื้อ
ไม่ได้ออเดอร์
กันยังมา
สมเนื้อหรือสมหมู
สมหมูจ้ะ มีสมเนื้อสร้างเงินเขาสร้างเฮ็ดกันเลยอันนี้
ไปกินคอนเฟกกับทางแม่เผาที่แบบมีบอลอยู่
มีคอนเฟกอยู่ในรถ มีอยู่
ว่ายาวสู
ยังค่อยไปเอา
อันนี้ช่างแต่งหน้า สร้างแต่งหน้าประจำตัวป่ะเนี่ย
แม่น มัน
แต่งหน้าสวยมากเลยนะคะแต่งหน้าให้น้องยูกิ
เออแมนยูคนละ
อ้วนหลายจนผิวเนียนเนาะ
นั่นบอก
แตกออก
ขั้นเดียวกัน
มันไม่มีที่เหยียบก็ดูสิ
สูตรรอเลยออกแล้วรอออกอีกนะ
อ๋อผมมีมองเหยียบเบิ้งดี
เอออ๋ออยู่ทั้งรถ
เขาเปิดทะเบียน
แต่ยี่ตัวเนาะเต้นกะห้าง
แต่คือเดี๋ยวยึดทางรถ
เดี๋ยวว่าแม่เราว่าผัวเจ้าของเราไปบอกเขามาทางขึ้นให้ เขาถึงว่าไล่สู่โลกมาค่อยขึ้นมาเมื่อไหร่
อ๋อมันมีก่อนอยู่ตรงนี้ มันเป็นบันไดขึ้นแม่นบ่พ่อ โอ้ยจริงด้วยนั่นเด้ ว่าเป็นหยังนางเล็กไปเลย
เล็กกระท่อน เป็นสี่เหลี่ยม
จะดิวไว้แล้วเนี่ย
อันนี้หาหมองนางกัน หาหมองนางค่ะตอนซ่อนจะเต้นแอร์เพื่อนนี่แล้ว เต้นแอร์พระเอกคำแคลน
แม่นยี่ลี แม่จะเห็นอะไรแน่นอน
หน้าเวทีนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมของ พาพี่น้องไปเบิ่ง อันศิลปินเฮามายังบ่ทันได้ครบทุกคนค่ะมาฮอดแค่นี้ แม่ เอาอยู่บ่ เดี๋ยวจะให้เขาว่าเปิดรถเอาให้3 ห่อ 100จ้ะ จ้าจ้า กุญแจรถอยู่ไหนวะ เนี่ยกุญแจรถอยู่ไหน เอาไม่พี่แน่เอาคอนเฟกให้ จุกี้นะ ไปเอากุญแจรถก่อนค่ะ พอดีน้องไปเอา ของ ก็เลยแบบ
แล้วยกล้างให้ปะเนี่ย
มันยังไม่อยากน้ำกูบ้าง ยกล้างให้นะ
อันนี้คือร้านค้าประจำร้านค้า ประจำวง กำลังโซกีตากันอยู่ค่ะ เดี๋ยว จะเดินไปด้วย เดี๋ยวจะไปถ่าย ตอนขาย ว้าวอันนี้พระเอกสุดหล่อเรานะคะได้ยินข่าวว่าออกบ้านออกซองบอกคือจังใด
ออกบ้านออกซองแล้ว อายุครบแล้วต้องออกบ้าน
ป๊า ดนี่ล่ะเขาว่าดังแล้วแยกวงเด้อ ดังแล้วแยกวงนะคะแบบนี้นะคะ
เมื่อไหนเป็นคนหักย่ายเอาย่ายมางานน้ำมันไม่หมองอยู่
มีหอด อ๋อต้องแบบต้องอยู่กับยายจังซี่บ่อ๋อ
ย่ายแล้วมาน้ำแล้วอยากมาน้ำ
อ๋อโอ้เป็นจังซี่
เห็นหลานไปงานผู้เดียว
อันนี้ก็รีสอร์ทหน่อย <laughs> ปากแดงยายปากแดง ว้าว โอ้ยรถโคกแข้ง มาเอา อันนี้ค่ะ3ห่อ อันนี้คือ นางเอกเราสั่งนะคะ ของน้องยูกิสั่งนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่เราไปแทนเพราะว่าตอนนี้น้องไปถ่าย ไลฟ์สด อยู่นะคะ
เดี๋ยวเวลากำลังสิถ่าย
นี่ค่ะแม่
เอายี่หมอมัน
นี่นางเอกเราสั่งค่ะคุณแม่ เราไปแทนตอนนี้พุ่นเพิ่นอยู่กลางเดินพุ่น
แต่เราไม่กินเบิร์ดยุกิกินขนมเกี๊ยงมากินข้าว
ยกแต่ว่าเขาสิได้ไปโจมมันนั่นเพิ่ม
มันเป็นครบเขียวอะแม่มันแสบขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
แม่ จ้า มันค่ะ
จ้า
ตอนเมื่อก่อนมันมาไกลก็นี่อีก ตอนแรกกำกับรถไปตามตำแหน่งเนี่ย
เอาพระเอกคันมาพระเอกต้องล่ำเป็นเด้
นี่ไงพระเอกครับแค้นไหมพระเอกนี่บ่ทันได้ล่ำบ่ทันได้เปลี่ยนกำลังหัด
คันพระเอกต้องล่ำเป็นเด้พระเอก ฮะ
เอาแบ่งกันกี่คนละสองตอน
บ่กินน้ำเชื่อแม่นี่ล่ะ
กินในฉันในฉันก็อยากขาย
ใครก็ซื้อเปรี้ยวสมงัวจอแล้ว
อ๋อสมว่าพระเอกคำแค้นเบาตี
สมมติว่าแต่ดิ อุ้ยเดี๋ยวเสียวเอาอยู่หาสิมาสู้ย่ายกินอยู่
เมื่อ <laughs> มากหลาย
สิมาให้ย่ายจะตีให้แน่ไปใช้ลงยูทูบพร้อม
มากหลายแต่ทรงผมนี่ละโอ้ยเนาะอ่อนซ่อน
นานมาก
ต้องปิดหน้าผากด้วยหน้าผากเข้าลาย
มากหลายทรงผม ป้าดอันนี้เสียไปใส่ พระเอกคำแค้นหลายอันนี้เสียไปใส่นั่นนะพัก แม่สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาดูครัวนะคะ มาดูครัวมาดูครัวว่าได้อะไรกิน แม่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่นอมสวัสดีค่ะพี่บัวเฮ็ดหยังกินคะแม่มาเลี้ยง
แกงเฮ็ด
ว้าว
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดตำบักหุ่งแบบเลิศสวัสดีครับ
มารับก็
ในครัวเฮาค่ะแกงเห็ดไปแนะนำตัวสิ หนูชื่ออะไร หนูชื่อเด็กหญิง
นี่ชื่อเด็กหญิง
ช้างน้ำโอ้ประมาณ
เด็กหญิงเด็กหญิงเฟื่องระดาค่ะ
โอ้เด็กหญิงเฟื่องระดา โอ้ยตายตายลูกสาวคอยพูดอ่ะ ไม่การจบไรยังแบบบ่อยภาพหลุดเลยนะคะ ไปพี่น้อง เราจะภาพย่างรอไปเต้นหมอลำทางพุ่นแล้วค่ะ พี่ตัวดีค่ะนางเอกสาวเราว้ายอ่อนซ่อนแต่พุ่นนี่ละงามหลาย อันนี้เราก็มาชนกันอีกแล้วนะคะ
ร้านหนึ่ง
เข้ามาส้นกันกับพระเอกค่ะ
บ้านเพิ่นอยู่หนองหานแต่ว่าสิแต่งให้เพลงเพิ่นให้เต้ยร้องนะครับเป็นบ้านเจ้าของเองก็สิร้องให้ก็สิร้องถวายเพิ่นนะครับ
แล้วปีนี้น้องเตยมีผลงานอีหยังบนเวทีของงานวิหกแน่รับตำแหน่งหยังแน่ลูก
เป็นแดนเซอร์นะครับหนึ่งก็คือเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ร้องเพลงนำนะครับผมแล้วก็ได้ออกลำเป็นแบบกำลังช่วงนี้อยู่ในช่วงฝึกหัดตามพระเอกใหญ่เพิ่นนะครับ
ครับ เข้ากับฝึกฝนไปเรื่อยๆปีหน้าปีต่อๆไปเฮาก็สิเก่ง
ฟ้าสุดแม่คือเหลื่อมดีเนี่ย
เหลี่ยมขึ้นหนาเนี่ย
สตังค์จัดการลูก โอเคค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพาสีมาอัดวิดีโอ หรือว่าไลฟ์สดให้ดูใหม่นะคะ ตอนว่าอยู่หลังเวทีเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือจะจัดของค่ะ แบบอากาศร้อนมากร้อนแห้งแบบเหงื่อออกแบบ แล้วมันคันไหมพี่น้อง มันคันเหงื่อออกแล้วคันแห้ง โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ